วันนี้เรามาแนะนำวิธีการปรับค่ารูรับแสงนะคะ ก็ เลนส์ตัวนี้เนี่ยคือเลนส์เมาส์ M42 คำว่าเมาส์หมายถึงบริเวณช่วงท้ายที่เราใส่ต่อเข้ากับตัวกล้องนะคะเมาส์ M42 คืออะไร เมาส์ M42 มันก็คือเลนส์ที่มีลักษณะด้านท้ายเป็นเกลียวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ body ที่ใช้เนี่ยจะเป็นรุ่นไหนก็ได้ แต่ว่าเป็นรุ่นที่เป็นลักษณะเกลียวแล้วใส่ด้วยกันได้ เรียกว่ารองรับเมาส์ M42 ด้วยกัน ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Super Takumar นะคะ 1.8/55 ก็เป็นเลนส์ basic ที่ก็ยังพอที่จะหาซื้อได้ทั่วไปในตลาด แล้วก็ค่อนข้างเป็นเมาส์เป็นเลนส์ที่ค่อนข้างนิยมกันนะคะ มีใบเบสทั้งหมด 6 ใบ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับได้ทั้ง auto และ manual ด้วย ก็คือ อันนี้เป็น auto ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะคะ เวลาปรับตรงนี้ เวลาปรับมาที่ auto ปรับแบบนี้ปรับมาที่ manual มันจะขึ้น M นะคะ กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสแป๊บนึง แล้วก็เวลาที่ปรับค่ารูรับแสงตรงนี้มันจะดังกริ๊ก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  รูรับแสงตรงนี้คืออะไรนะคะ เวลาที่เราปรับค่ารูรับแสงเนี่ย 1.8 แปลว่ามันอาจจะดูเป็นเลขที่น้อย แต่จริงๆแล้วเลขน้อยคือเลขที่รูรับแสงเนี่ยเปิดกว้างที่สุด เดี๋ยวเราจะลองปรับให้ดู กล้องมันไม่โฟกัสอะแป๊บนึงนะ นี่เห็นไหมมันจะดังกริ๊ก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  เราจะเห็นว่ามันจะมีตัวลูกศรตรงเนี้ยที่เป็น แหลมๆตรงเนี้ยสีแดงนะคะ คือถ้าดูจากผ่านกล้องเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยชัด แต่เราก็พยายามจะให้มันโฟกัสที่สุดอะนะ เราจะเห็นว่ามันมีจุด เหมือนตรงเนี้ยอะตัวนี้เนี่ยเราปรับมาที่ 1.8 เนี่ย อันนี้คือเป็นการปรับ แบบ auto นะคะ เดี๋ยวเราปรับแบบ manual ให้มันขึ้น M ใช่ไหม แล้วถ้าเราปรับขึ้นมา อันนี้คือกว้างที่สุดคือ 1.8 ถ้าเราปรับมาที่ 2 เห็นไหม เห็นตัวข้างในไหม มันจะค่อยๆขยับเข้ามา คลิก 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 น่ะ เห็นไหม ตัวนี้เนี่ยมันคือการบังคับให้แสงเข้ามาที่บริเวณในกล้องนะคะ เวลาที่เราปรับเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะใช้คู่กับแอปก็ได้เพื่อความแม่นยำในการ วัดแสงตั้งค่ารูรับแสงเพื่อที่ภาพเนี่ยมันจะไม่มืดหรือสว่างเกินไป แต่เราจะ เน้นให้ฟังง่ายๆก็คือว่าถ้าค่ารูรับแสงน้อยเนี่ยมันยิ่งกว้างมาก แต่ถ้าเกิดว่าเลขมาก แสงมันจะยิ่งเข้าได้น้อย เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราปรับมาที่ 16 เนี่ยคือ 16 รูรับแสงจะแคบที่สุด แต่ถ้าเราปรับค่อยๆปรับขึ้นมาเรื่อยๆ ปรับมาที่ 11 ปรับมาที่ 8 ปรับมาที่ 5.6 ปรับมาที่ 4 เนี่ยในที่สุดมันก็จะกว้างที่สุดที่ 1.8 เพราะฉะนั้นคำว่า 1.8/55 คือรูรับแสงเปิดกว้างสุดที่ 1.8 ก็เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ แล้วก็ยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังว่าถ่ายรูปออกมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างสำหรับส่วนตัวเราชอบนะ มันเป็นเลนส์ที่ค่อนข้างรองรับกับกล้องได้หลายรุ่นเลย ส่วนใหญ่ก็ Mount M42 จะเป็นกล้องหา body ง่าย แล้วก็ตัวเลนส์เองเนี่ยก็จะเป็นค่อนข้างเป็นที่นิยม และอีกในกรณีหนึ่งคือถ้าสมมติว่าเรา เบื่อระยะนี้เราจะไปหาเลนส์ระยะอื่นที่เป็นเมาส์นี้ก็จริงๆก็สามารถทำราคาหรือเอาไปขายต่อได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเน้นแบบ เปลี่ยนเลนส์คนไหนที่ชอบแบบว่า เหมือนกับเปลี่ยนเลนส์ไปเรื่อยๆ แล้วก็เหมือนกับชอบความท้าทายใช้เลนส์หลายระยะอะไรเงี้ย แต่เราว่าสำหรับเรานะเราว่าระยะนี้คือเลนส์ตัวนี้สะสมไว้ก็ใช้งานได้เรื่อยๆเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะวันนี้เอามาแบ่งปันให้ฟัง บ๊ายบายค่ะ